แต่ว่าหมายความว่าบ่ได้หมายความว่า อุ้ย เออ
ไหน
มันมาเป็นเยลลี่เหมือนกัน
เออก็
กูเริ่มแปลกๆกันได้บัดนี้ <laughs> จังว่ากันครับ และนี่ก็คือของฝากจากเวียดนาม
เอาน้ำหอมล่ะ
เป็นขนมกับแก้ม น้ำหอมไหน
ที่ซื้อมาให้ไง
อันนี้ดิวตี้ฟรีไงไม่ได้จากเวียดนามนะ อันนี้หอมมากเด้อบอกไปก่อน
กลิ่นนี้หอมมาก ตอนแรกว่าจะซื้อเป็นไซส์50แล้วเขาบอกว่าซื้อไซส์ใหญ่เลยไหมไซส์ใหญ่มันลดจาก31ดอล เหลือ
นี่ แล้วก็มีเบียร์นี้ The Triple The Excellence
Premium Quality
Premium Quality คุณภาพระดับพรีเมียม
เออ ก็เลยซื้อ
ชื่อฮูดา นี่มันอ่านว่าฮูดานี่แม่นอยู่วะ อันนี้เบียร์ ไซกอนครับ เป็นลาเกอร์นะครับ
ใส่
ไส้งอนครับไส้งอน สีกับเป็นได้กินอยู่มันนี่สิกินมันเบิดเด้อมันนี่ สวัสดีครับ ผมนายเฟิร์สจุยลี Channel นะครับ วันนี้นายเฟิร์สโซโล่เดี่ยวได้ของฝากมาจากเวียดนาม เพราะว่าส่งเมียไปฉลอง 400 Subscribe ที่นู่น แล้วก็ เอาของมาให้รีวิวให้เพื่อนๆดู เป็นการฉลอง Subscribe ลงทุนมากในรอบนี้ เพราะว่า 200 Subscribe เราก็แค่ตัดผม โชว์ แต่คราวนี้ 400 เราส่งเมียเราไปเที่ยว แล้วก็ซื้อของมาให้รีวิวให้ทุกคนดูนะครับ ถ้าใครพร้อมก็ไปกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง เบียร์ไส้งอนน่าจะ เสียงคือสว่างเลยวะ เบียร์ไส้งอนน่าจะไอ้นี่นะ น่าจะกินง่ายสุด ตัวนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไร แต่ว่าเป็นพรีเมียมคุณภาพมา โอ้ยหอม ค่อนข้างนุ่มแต่ว่า มีความ ไลท์พอสมควร นุ่มนุ่ม นุ่มกินง่าย มี ขมปลายๆครับ จะคล้ายเบียร์ช้างก็ไม่ใช่ จะใช้เบียร์ มันอยู่ที่เบียร์ช้างแต่ drop ความเข้มของเบียร์ช้างลงมาหน่อย อันนี้จะลองชิมแบบไม่อุ่น คิดค่อยว่าเขาไม่ได้ให้อุ่นนะ ลองชิมดู อันนี้ก็เป็นสีม่วงเด้อ อ่านบ่ออกเด้อครับ จะสีอธิบายจังเลย
หิวน้ำ
อุ่น อุ่น ต้องอุ่น เดี๋ยวสกิปไปกินอย่างอื่นก่อน ซองนี้เดือนนี่ พี่ซุกกันละ ใหม่เลยหามเนี่ย อุ้ยหวน
ขายไม่ได้จุย หอกาแฟหมูชา
เบ้มนานไป
เออก็ใช่ไง
เออ มีแหงเด้อ รสชาติ หนังสีม่วงเด้อมันเนี่ย มันเหมือนไม่ใช่ไส้กรอกอะ มันเหมือนแป้งอะ มันคือแป้งอะ มันคือแป้งเลยอะ รสชาติไปทางเดียวกันหมด ยี่หลี รสชาติคือกันเบิดจบ แต่สีแดงจะแตกต่างหน่อยนิดนึง สโมกกี้ไบต์เซเว่นอร่อยกว่า แต่ก็ มันไม่ถูกปากคนไทยไหม เพราะถือปากคนอุบล น่าเป็นเม็ดมะม่วงครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ชิมมันกินกับหอมเยอะนะ ดูจากอันนี้จะเป็นกระเทียมพริกไทยใช่กระเทียมพริกกระเทียม คือของเขารสชาติ มันไม่ได้แบบ จัดจ้านไม่ได้แบบเค็มหวานไม่ได้อะไรเลย แต่มันจะเน้นที่กลิ่นมากกว่า กลิ่นหอม แต่ taste มันคือ taste รสชาติเป็นรสชาติ เรียวไปเลยอะ รสชาติถั่ว ข้ามมาที่นี่ก่อนแล้วกัน แอนนัทน่าจะเป็นชื่อยี่ห้อแอนนัท ตัวนี้เป็นถั่วลิสงนะครับ ชิมมัน เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวเป็นกับแกล้ม กับข้าวโพดนั่นละ ไปดูข้าวโพด ข้าวโพดกันเลย
เหรออร่อยไหม
อร่อย แต่ก็ มันหวานอ่ะมันออกหวาน
อืม
ตัวนี้น่าสนใจ หูหมู มันต้องเวฟบ่เนี่ย กูอ่านบ่ออกได้บัด
เออลองเอาไปเวฟดู
ลองแกะดูกัน
อุ้ยไม่ใช่มันพังไอ้นี่เหรอ
ต่อไปเป็นขนมหูหมู นี่ เป็นเยลลี่แล้วครับ
ลองกินดู
ลองกินแบบดิบบ้างกันนะครับ เมียสั่งมาแล้ว เราอ่านวิธีการกินไม่ออกนะครับ นี่แหละ กินในเบื้องครับ มันอร่อยนะ
อร่อยไหมอันนี้
คิดว่าน่าจะกินแบบเย็น
ใช่คิดว่าน่าจะแบบเย็น
เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็น สิว่าถ่วงเสียเว้ย
เออ
search ดีกว่า search ก็จะ search ได้ไหมล่ะมันเป็น
อ้าวมือถือตัวเองค่ะ
ตัวนี้คือ เดี๋ยวแช่ freeze ไว้ครับแช่ freeze ให้มันเย็นสักแป๊บนึง แล้วเราก็มาลุยต่อที่ อันนี้เป็นตีนไก่ ตีนไก่เวียดนาม สิคือตีนก็จับบนอ มันต้องเบียบนอ มึง
เอาไม่ได้
คนละขาเนาะ
มีสองอันเหรอ
มีสองอันมีสองขา
ไม่เอาอ่ะ
20 บาทด้วย ใช่ไหม
เออใช่
20 บาทก็เอาเรื่องอยู่ด้วยครับ กับตีนไก่สองอัน
โอ้ยมึงฉีกมึงก็ไม่ทิ้งขยะเลยนะบักหาย
อ๋อ เอ้า แล้วมันมาแบบนี้
อะไร
มันมาเป็นเยลลี่เหมือนกัน
เออ
กูเริ่มแปลกๆกันได้บัดนี้ <laughs> มันต้องแช่ตู้เย็นลงเวฟมา
ก็ลองดูดิ ไม่รู้
เขาว่าเวฟ อันนี้น่าจะต้องเวฟ ไผสิมากินแบบเนี้ย
เอาก็ลองดูอย่างนั้นก็ได้ใครจะไปรู้
เสือ
ไม่ได้ด่า ว่ามันไม่ได้ที่ไหน
โอ้ย มาลองตีนไก่เลย เมื่อกี้ลอง search ดูใน TikTok เขาก็กินแบบอย่างนี้เลยนะ คนไทยเฮ้าเนี่ยแหละครับ กินแบบนี้แหละ กินไหมลองเอาคนละชิ้นก่อนไหม
ไม่เอา
ให้แช่ตู้เย็นไว้ให้ไหม
ซื้อมาฝาก
เออ เอา ท้องเสียกันจังว่ากันครับ
จะเหนียวเหนียวไหม
ไม่เหนียว
อร่อยไหม
อร่อย อร่อยเลยแหละ อืม อันนี้อร่อย
โอ้ยรองเท้าเนี่ย
โอเค อร่อยนะครับ แต่ว่ามัน อาจจะแบบ ไม่ชินกับคนไทย คนบ้านเรามันกินบ่ได้กินแบบนี้นะ เอาละ อร่อย แต่ เอาจริงๆไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขากินกันยังไงนะครับ แต่ว่าแซ่บ แซ่บในแบบที่ เบิดนี่ก็แซ่บที่สุดแล้วล่ะ มันก็มีอยู่ซ้ำนี่ล่ะ นัว แซ่บ แต่ว่าแซ่บในแบบพยายามกินโพดมือเปื้อนเบิดแล้วครับ เอาไว้เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะครับ ในการกินตัวนี้ก็ รอบหน้าก็สิเก่งขึ้นในการกินของเขานะครับ อาจจะมีประสบการณ์เนาะ ต่อไป วนกลับมา บักหมูแบบนี้ เอาไปแช่ตู้ฟรีซแล้ว โอ้โหแต่เราอะ เอาไปแช่ตู้ฟรีซแล้ว มีไหม บ่ได้ซอย แบบธรรมดาดีกว่า เดี๋ยวจะลองเวียบกิน อันนี้คือหูหมูเยลลี่เลยครับแบบบางหันเนี่ย ดูบาบ่ ต้องเวียบว่ะ มาน้อยนึงแล้วกันบางหันเวียบแล้วมัน อาหารการกินบ้านเขาเรียกว่า อ้าวเหลือน้อยนึงเดี๋ยวสิไปเวียบแล้วครับ จะไปเวียบอันนี้ แซ่บอยู่เด้อ อุ้ย พูดได้คำเดียวว่าอย่าเวียบ อย่าสีเส้นแหลนเวียบเด็ดขาด มันเสีย character ที่เขาทำไว้ มันออกมาเป็นอย่างนี้ บ่ตังยาเวียบ ระเบิดเรื่องขนาด เบิ่มเบิ่มอยู่ เมียนี่เมียได้ แค่ตัวผนังน้ำอยู่ก็เรื่อง อย่าเวฟเด็ดขาดนะครับ แต่เวฟแล้วแซ่บกว่า รสชาติมันออกมา หลาย แต่กินอุ่นดีกว่าแต่ว่าขันเวฟปุ๊บมันระเบิดเลย ขันเมียอยู่หน้ามังหันนี่ตายกูตายแท้ ถึกด่าแน่นอน มาสรุปกันครับมาสรุปกันครับ หม้อเบียร์บ่วะหรือยังไงวะ เหลือเบียร์2ตัว ตัวต่อไปก็คือ ฮูดาฮูดาฮู เอียงจากอย่างนี่แหละ ฮูดา ตัวนี้เป็น premium quality อีกแล้วครับท่านเป็นโกนะครับ ว่ามันจะแซ่บเพียงใด ส่งชิมแบบนี้ก่อนชิมแบบบ่ใส่น้ำแข็ง แต่เขาบ่ใส่เด้น้ำแข็งแต่ว่าเขากินแบบน้ำแข็งแต่ว่านี่คือชิม ตัวนี้ดีกว่า กลิ่นหอมกว่ากลิ่นเป็น character กว่าแต่ บาง light เหมือนกัน เขาก็เห็ดบางเลยวะ นี่แอลกอฮอล์อยู่ป่ะนี่ 4.7% ตัวนี้ กี่เปอร์เซ็นต์วะ 333 หรือตอง3ครับ Triple the Excellence ดูจากโลโก้เขาแล้วน่าจะมีความหมายเป็นในๆนะครับ อันแรกเป็นอินทรีตรงกลางเป็นดาวทับกับ เกียร์ภาษาไทย ฟันเฟือง แล้วก็ลูกเสือ สัญญาณลูกเสือ นั่นแหละคือจังลูกเสือแหละครับแต่ว่าคือยังจำไม่ได้ละ น่าจะมีความหมายอะไรบางอย่างกับ3สัญลักษณ์นี้นะครับ แอลกอฮอล์สูงกว่าตัว ฮูดา อันนี้จะอยู่ที่ 5.3% เปิดเลยได้บานี่ คือบ่มีกินวะ ข้อมูลมึงหลายกว่าเขาแต่ว่ามึงคือบ่มีกินวะ ทั้งหมดทั้งมวล I like this one ชอบตัวนี้กว่าเพราะว่า แอลกอฮอล์หนึ่งแอลกอฮอล์สูงกว่า แล้วก็ body มามากกว่า เพราะว่าพวกนี้กินแล้วมันรู้สึกเหมือนกินน้ำมัน watering เกินมันบางเกิน อาจจะทำให้เราแบบเมาง่ายเพราะว่ามันบางแล้วเรายก หิวน้ำจริงๆนะ แต่ตัวนี้คือมันมีการระมัดระวังในการดื่มมากกว่า มันก็จิบง่าย แต่หมายความว่าบ่ได้หมายความว่า ดีกว่า ที่เคยกินอยู่หมายถึงกับที่ไทยอย่างเงี้ย ที่ไทยก็ดีกว่าคือเก่า แต่ว่า3ตัวนี่3อันสหายนี่ อันนี้ดีสุด เพราะว่า body เยอะกว่า แต่ว่าพวกนี้มันน้ำโพด watering เกิน สมพอเขาขายถูก โอเคก็ ประมาณนี้ นะครับ อย่าลืมนะครับนี่สปอนเซอร์หลักนะครับ Amethyst Body oil Amethyst body oil สกัดมาจากอะไรบ้าง
โอ้ยเยอะเยอะ
สารสกัดเยอะมากท่าละขาวแน่นอนเดี๋ยวผมสิท่าแล้วก็มารีวิวให้เบิ่งว่าแขนมันเป็นจังได เพราะปกติบ่เคยทา oil บ่รู้จัก แต่น้ำมันบักพร้าวน้ำมันงาน้ำมัน หมู น้ำมันพืช
โดนปอไปหรอ
ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกตึงๆแล้วนะครับ กระป๋องเดียวได้นี่
กินหมดทุกวันแล้วเหรอ
ชิมหมดแล้ว ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครไม่กด เครียดอีดีเด้ บ๊ายบายนะครับพี่น้อง